มันมีช่วงที่หนูซึมเศร้าแล้วหนูเลือกที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหมคะอ้วกแล้วหนูก็ร้องไห้คาโถส้วมแล้วก็หยิบคัมภีร์ขึ้นมาอ่านในห้องน้ำเจอบทหนึ่งคือแต่เราอ่ะจะรักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ คือมันมีความเข้มแข็งที่หนูรู้สึกว่าถ้ามีพระเจ้าอยู่ด้วยหนูจะไปหนูจะทำอะไรก็ได้หนูจะเข้มแข็งแบบนี้ เป็นครอบครัวคริสเตียนก็จริงแต่ไม่ได้เป็นแบบก็คือพ่อแม่แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาครอบครัวมาตั้งแต่เด็กอะไรเรายังไม่ได้เห็นแบบอย่างของความรักที่แบบเติมเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ป๊าป๊าก็คือแบบแต่งงานใหม่แล้วก็หย่ากับแม่เลี้ยงหนูก็เลยแบบได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเฮียก็อยู่คนเดียวเหมือนกันก็คือเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่คนละมุมบ้านกันเลยทั้งแบบไม่มีความเป็นครอบครัวอยู่เลยแล้วหนูก็แบบ เราการเป็นคริสเตียนนี่ มันดีจริงๆหรอหรือพระเจ้าเป็นความรักแล้วทำไมพระเจ้าไม่ให้ครอบครัวหนูแบบรักกันดีล่ะ หนูเกิดในครอบครัวคริสเตียนหนูรับเชื่อตอนอายุ13อะค่ะอยู่ในกรอบทุกอย่างที่แบบคริสเตียนควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเราต้องไปโบสถ์เราต้องแบบอ่านพระคัมภีร์เอาจริงแอบเบื่อ <laughs> มันเหมือนเราเป็นหน้าที่อะไรที่เราต้องไปเหมือนไปตั้งแต่เด็กก็แบบเคยชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบงั้นก็ไปโบสถ์ค่ะวันอาทิตย์ไม่รู้ไปไหนไปโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันแล้วก็มีการเกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่คือหนูไม่ได้โดนนะหนูก็มีพี่ชายพี่ชายก็แบบทำอะไรไม่ได้เหมือนกันมันเป็นความแบบ awkward ที่แบบต้องไงดีอะแบบพระเจ้าช่วยหนูด้วยเขาเรียกว่าพ่อแม่คิดว่าแบบการที่มีพ่อแม่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มแต่ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหย่ากันไปเถอะแยกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องห่วงหนูก็ได้ให้หนูอยู่คนเดียวก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่เห็นแบบอย่างของแบบความรักอะไรขนาดนั้นหนูก็เลยแบบในชีวิตหนูเลยแบบมองทุกอย่างเป็นแบบตรง เป็นคนแบบ ค่อนข้างแบบแข็งๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็ยูผิดนี่ก็ยูทำแบบนี้ผลเลยเป็นแบบนี้ไง ม้าไม่ควรเลือกหรือปลาก็ยูไม่ควรแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบไปจัดเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า ช่วงนั้นหนูก็เป็นช่วงที่แบบคิดเยอะว่าแบบจะเอายังไงกับชีวิตดีหนูช่วงนั้นภายนอกจะดูแบบปกติทุกอย่างทุกคนไม่คิดว่าหนูเป็นซึมเศร้าแน่ๆแบบเฮฮาเป็นคนแบบ แบบ extrovert แบบอีอะไรอะแบบร่วมกิจกรรมโบสถ์ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วแบบในใจแบบว่างเปล่าอะไรเงี้ย มันมีทั้งดาวทั้งครอบครัวทั้งการเรียนใดๆก็ตามแล้วมันแบบปัญหามันเยอะมากๆเลยหนูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรคิดว่าเราจัดการเองได้แต่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าแบบเราเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยคือมันเก็บมากเกินไปอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าหนูคิดว่ามันอาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้เพื่อที่จะเข้าใจคนที่เป็นซึมเศร้าเหมือนกันหรือว่าทุกวันนี้เจอแฟนคลับที่เป็นซึมเศร้าหนูว่าเข้าใจเขาแล้วมันมีพระคุณของพระเจ้าที่แฝงอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่หนูเจออะไรเงี้ย คือมันอาจจะมีคนถามว่าทำไมเป็นคริสเตียนแล้วเป็นซึมเศร้าได้อะไรเงี้ยแต่หนูคิดว่าสิ่งที่พบเจอมันทำให้หนูติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเห็นพระคุณในปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ มันมีช่วงที่หนูซึมเศร้าแล้วหนูเลือกที่จะฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ แต่พระเจ้าให้อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาทั้งที่ความจริงคือหนูควรจะ อยู่โรงพยาบาลหรือตายไปแล้วก็ได้เลยหนูไม่รู้เหมือนกันแต่หนูแค่รู้สึกว่าตอนนั้นหนูฟื้นขึ้นมาแล้วหนูก็แบบอ้วกแล้วหนูก็ร้องไห้คาโถส้วมแล้วก็หยิบคัมภีร์ขึ้นมาอ่านในห้องน้ำเจอบทหนึ่งคือ meaning คือประมาณว่าถึงแม้ว่าใครจะไม่รักเราก็ตามแม้แต่พ่อแม่ที่คิดว่าจะรักเรามากเพราะว่าเขาคลอดเรามา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รักแต่เราอ่ะจะรักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ แล้วหนูก็นั่งร้องไห้แบบรู้สึกผิดออกมาเลยอะแล้วก็แบบ กลับมาเริ่มต้นพระเจ้าใหม่ พอยิ่งเข้ามาจุดเนี้ยมันก็จะมีความเครียดอะไรบางอย่างที่เราแบบไม่สามารถ control ได้โดยคือเราก็เครียดเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีช่วงหนึ่งที่ down เหมือนกันนะก็แบบ คือมันมีความเข้มแข็งที่หนูรู้สึกว่าถ้ามีพระเจ้าอยู่ด้วยหนูจะทำอะไรก็ได้หนูจะเข้มแข็งแบบนี้ไม่รู้ว่าเหมือนเรามี back ดีเราก็เลย <laughs> เหมือนเรามีพ่อใหญ่เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นเลยค่ะหนูเข้มแข็งจากแต่ก่อนแล้วแบบมุมมองก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้อง balance ระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีเราเอาชีวิตส่วนตัวไปใส่มากไม่ได้หรือเอา emotional ใส่มากไม่ได้ในการทำงานเราจับมือแฟนคลับเป็นพันๆคนเป็นร้อยเป็นพันคน energy แน่นอนต้องมี drop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนที่มาจับมือเราอ่ะเขาเหมือนเขาจับเราครั้งแรกในมุมมองแฟนคลับเขาจะเจอเราแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบ refresh refresh ก็คือต้อง balance นั่นแหละค่ะ ว่าแบบชีวิตส่วนตัวงานคืองานชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างงี้ เอาตรงๆหนูคิดว่าการประกาศที่ดีที่สุดคือชีวิตของเราอะไรเงี้ยการกระทำของเรามันดังกว่าคำพูดแล้วหนูรู้สึกว่าโอเคหนูก็จะใช้ชีวิตให้เป็นแบบพระเกียรติของพระเจ้าให้แบบเป็นแสงสว่างของความเป็นคริสเตียนเท่าที่หนูทำได้ ในงานจับมือก็มีบ้างมีคนที่เหมือนแบบอยากรับเชื่ออะไรหนูก็ลองแนะนำเขาไปเลยก็มีคนรับเชื่อจริงๆนะอะไรหนูก็แบบรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันแบบที่อยู่จุดนี้แล้วเราสามารถเป็นแบบแสงสว่างให้กับเขาได้อะไรเงี้ยน้อง member บางคนเขาก็มาถามว่าแบบพี่ออนไปโบสถ์ยังไงหรือว่าพี่ออนอ่านพระคัมภีร์ไหมก็มีน้องที่เหมือนแบบเจอเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเหมือนกันก็ตอนนี้ก็มีการแบบเหมือนหนุนน้ำใจกันในกันแต่น้องยังไม่ได้รับเชื่อใดๆนะคะเป็นน้องในวงเลยก็บอกหนูก็จะพยายามทำแบบหนูให้ดีที่สุดหนูคิดว่าเราเป็นคนหว่านและพระเจ้าเป็นคนเก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูอยากขอบคุณว่าขอบคุณที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ละกันขอบคุณพระเจ้าที่ให้หนูเจอให้หนูเป็นออนที่เป็นออนแบบนี้อะไรเงี้ยสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับใครหลายคนก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบดูไม่น่าว่ามันจะผ่านมาได้แต่มันผ่านมาได้ด้วยดีอะไรเงี้ยด้วยพระคุณของพระเจ้าและหนูก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ที่มันแบบแย่แค่ไหนหรือว่าจะหนักกว่านี้ในอนาคตก็ตามหนูก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเดินเคียงข้างหนูไปเสมอก็ อยู่ในร่มของพระเจ้าแล้วกัน